หญิงชราคนหนึ่งเก็บเงินมหาศาลได้ถึง สองร้อยสิบ ล้าน แต่เมื่อเธอนำไปคืนกลับถูกกล่าวหาว่าหายไปอีก หนึ่งร้อย ล้าน เบื้องหลังความจริง คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และมันอาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าในห้องสอบสวนที่มืดสลัว เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอกสะท้อนในความเงียบ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบเป็นจังหวะเหมือนจะดับ เธอหายใจถี่มือสั่นเล็กน้อยเหมือนคนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ไม่คาดคิด สองวันที่แล้วเธอเก็บกระเป๋าหนังสีดำที่ตกอยู่ข้างถนน เมื่อเปิดออกภายในเต็มไปด้วยธนบัตรใหม่กองสูง หญิงชรานับอย่างระมัดระวังทุกใบชุ่มด้วยกลิ่นหมึกและกระดาษที่ยังสด ตัวเลขรวมทั้งหมดคือ สองร้อยสิบ ล้านบาท เธอตัดสินใจนำเงินทั้งหมดไปคืนเจ้าของ แต่เมื่อยื่นกระเป๋าคืนกลับถูกกล่าวหาทันทีว่าเงินหายไปหนึ่งร้อยล้าน เสียงเจ้าหน้าที่ชายตะโกนดังลั่นห้อง ทำไมเหลือแค่นี้หญิงชราซ่อนเงินไว้ที่ไหน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก เหงื่อซึมออกจากขมับลามลงมาตามแก้มที่เหี่ยวย่น เธอส่ายหน้าดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ กลิ่นฝุ่นและควันบุหรี่ในห้องสอบสวนทำให้เธอเวียนหัว ความมืดรอบมุมห้องเหมือนเคลื่อนเข้ามาใกล้ ในความเงียบหลังเสียงกล่าวหาทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ หญิงชรารู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ความจริงบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ในเงามืดที่ไม่มีใครคาดถึง เสียงฝีเท้าหนักๆก้องกังวานจากทางเดินยาวด้านนอก ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออกพร้อมกับเงาร่างสูงใหญ่ที่ก้าวเข้ามา แววตาของชายคนนั้นเย็นเยียบเหมือนใบมีด หญิงชรากลืนน้ำลายฝ่ามือเย็นเฉียบราวกับถูกจุ่มลงในน้ำแข็ง เขาวางแฟ้มเอกสารหนาลงบนโต๊ะ เสียงดังปังสะท้อนจนหญิงชราสะดุ้งสุดตัว ภายในแฟ้มคือรูปถ่ายจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้ แต่รูปหนึ่งกลับทำให้เธอหายใจไม่ออก ภาพที่ปรากฏไม่ใช่เพียงกระเป๋าเงิน แต่มีใบหน้าของใครบางคนที่เธอรู้จักเป็นอย่างดี หัวใจของหญิงชราร่วงวูบเหมือนถูกฉีกออกจากอก ริมฝีปากของหญิงชราสั่นระริก ดวงตาเบิกโพลงจ้องภาพตรงหน้าราวกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ภาพถ่ายนั้นคือใบหน้าของลูกชายที่หายตัวไปหลายปี เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดยืนข้างกระเป๋าเงินใบเดียวกับที่เธอเพิ่งเก็บได้ หญิงชรารู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เสียงรอบตัวเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจหนักของตัวเองที่ดังสะท้อน เธอยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลรินไม่รู้ตัว ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา คืนหนึ่งที่ฝนตกหนักลูกชายออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมา ข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขาเข้าไปพัวพันกับแก๊งเงินกู้เถื่อน นับแต่นั้นเธอก็ไม่เคยได้ยินข่าวคราวอีกเลย ชายร่างสูงพลิกแฟ้มทีละหน้า เสียงกระดาษเสียดสีกันดังแสบหูในห้องที่เงียบเกินไป แต่ละภาพเผยให้เห็นเครือข่ายคนลึกลับเงินสดนับล้านและสถานที่รกร้าง หญิงชราหายใจติดขัดมือกำเก้าอี้แน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อไม้ เธอไม่กล้าแม้แต่จะถาม เพราะคำตอบอาจทำลายสิ่งสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ ชายคนนั้นยิ้มบางแต่แววตาเต็มไปด้วยความกดดัน นี่คือหลักฐานว่าเงินที่คุณคืนมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เสียงของเขาเรียบเย็นราวกับตัดสินโทษแล้ว หญิงชราส่ายหัวแรงน้ำเสียงสั่นพร่า ไม่จริงฉันคืนทั้งหมดฉันไม่ได้แตะต้องเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ไม่มีใครเชื่อ เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมราคาถูกปนกับควันบุหรี่รบกวนจมูก เขาวางถุงพลาสติกใส่หลักฐานลงบนโต๊ะ ภายในคือธนบัตรปึกหนามีร่องรอยคราบดินเปื้อนอยู่ เราพบเงินส่วนนี้ซ่อนอยู่หลังบ้านของคุณ เสียงถุงกระทบโต๊ะทำให้หญิงชราสะดุ้ง เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง ในหวนเวียนด้วยคำถามเดียว ใครกันที่เอาเงินไปซ่อนที่บ้านเธอ สายตาหญิงชราสั่นไหวมองรูปถ่ายลูกชายอีกครั้ง ความจริงกำลังเผยตัวออกมาช้าๆ และมันน่ากลัวเกินกว่าที่เธอจะยอมรับได้ หญิงชรานั่งตัวแข็งเหมือนรูปปั้น เธอไม่อาจละสายตาจากรูปถ่ายลูกชายที่ถูกวางไว้ตรงหน้า เสียงหัวใจเต้นดังราวกับกลองในหู โลกทั้งใบเหมือนกำลังถล่มลงมาทับร่างที่เล็กและเปราะบาง เจ้าหน้าที่ทุกคนยืนเงียบราวกับกำลังรอคำสารภาพ ไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้งแสงวูบวาบสะท้อนกับเลนส์แว่นของชายสอบสวน หญิงชราหายใจติดขัดเหงื่อไหลลงมาตามขมับจนเสื้อเชิ้ตเก่าเปียกชื้น เธอพยายามเปล่งเสียงแต่ลำคอแห้งผากจนแทบไม่มีเสียงออกมา ฉันฉันไม่เคยเอาเงินพวกนั้นไว้ คำพูดสั้นๆดังก้องในความเงียบแต่กลับไม่มีใครตอบ ชายร่างสูงพลิกแฟ้มไปยังหน้าสุดท้าย ในนั้นคือภาพเครือข่ายคนลึกลับที่ยืนถ่ายรวมกัน ตรงกลางคือชายหนุ่มที่หญิงชรารู้จักดีที่สุด ลูกชายของเธอกำลังยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นกลับเย็นชาและแปลกแยก หญิงชรารู้สึกเหมือนมีใครมาบีบคอ เธอหอบหายใจแรงน้ำตาไหลไม่หยุด เจ้าหน้าที่หญิงอีกคนก้าวเข้ามาข้างๆเสียงส้นรองเท้าดังก้องสะท้อนพื้นซีเมนต์ เธอวางแฟ้มเอกสารเล่มเล็กอีกเล่มบนโต๊ะ นี่คือบัญชีรายชื่อคนที่รับผิดชอบการเคลื่อนย้ายเงิน มือสั่นเทาของหญิงชราดันแฟ้มออกห่างเธอไม่กล้าแม้แต่จะเปิดดู แต่ชายสอบสวนกลับพลิกมันต่อหน้าต่อตา บนหน้ากระดาษขาวสะอาดมีลายเซ็นตัวโต ชื่อที่ปรากฏชัดเจนคือชื่อของลูกชายเธอ หญิงชราตัวชาขาแข็งทื่อจนไม่รู้สึกว่าตนเองยังนั่งอยู่หรือไม่ เสียงดังคล้ายโซ่เหล็กกระทบกันดังมาจากด้านนอก กลิ่นสนิมและกลิ่นอับชื้นจากท่อระบายอากาศคละคลุ้งเข้ามาในห้อง บรรยากาศกดดันเหมือนกำแพงที่บีบเข้ามาเรื่อยๆ หญิงชรารู้สึกถึงแรงกดมหาศาลถาโถมลงมาบนบ่าที่เล็กเกินไป ดวงตาเธอพร่าเลือนแต่ยังมองเห็นเงาของลูกชายในภาพถ่าย เขามองมาที่เธอเหมือนกำลังซ่อนบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ริมฝีปากหญิงชราขยับเบาๆ ถ้าเขาเกี่ยวข้องจริงแล้วเหตุผลคืออะไร ไม่มีใครตอบ เพียงแค่เสียงไฟฟ้ากระพริบและเสียงนาฬิกาแขวนที่ยังคงเดินต่อไปอย่างเย็นชา หญิงชรารู้ทันทีว่าความจริงทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย และมันอาจทำลายชีวิตเธอทั้งชีวิตภายในชั่วพริบตาเดียว ดวงตาของหญิงชราพร่ามัว เธอพยายามกระพริบตาเพื่อให้มองเห็นชัดแต่ยิ่งทำเท่าไรภาพตรงหน้าก็ยิ่งบิดเบี้ยว เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก เธอหายใจทีเหงื่อไหลเปียกแผ่นหลังจนเสื้อแนบชิดกับผิวที่เหี่ยวย่น ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่วงเวียนไม่สิ้นสุด ลูกชายของเธอเกี่ยวข้องกับเงินนี้ได้อย่างไร และเหตุใดหลักฐานทั้งหมดจึงถูกโยงกลับมาที่บ้านของเธอเอง ชายสอบสวนโน้มตัวเข้ามาใกล้แววตาเย็นเฉียบจ้องทะลุร่าง คุณปิดบังอะไรไว้น้ำเสียงหนักแน่นแต่ไม่ดังมากทว่ากดดันราวกับโซ่เหล็กพันรอบคอ หญิงชราส่ายหัวแรงจนผมขาวกระจายแต่คำพูดไม่ออก เธอรู้เพียงว่าหากพูดอะไรผิดไปแม้เพียงคำเดียวชีวิตที่เหลืออยู่อาจดับลงในทันที เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากนอกห้อง ประตูเหล็กถูกเปิดออกพร้อมกับชายสองคนในชุดดำเดินเข้ามา พวกเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแต่กลับมีบรรยากาศลึกลับและอันตราย กลิ่นน้ำมันปืนลอยปะปนมากับลมที่แทรกเข้ามา หนึ่งในนั้นวางซองเอกสารสีเหลืองลงบนโต๊ะเสียงกระแทกดังชัด ชายสอบสวนเปิดซองออกภายในมีเพียงภาพถ่ายอีกชุด ภาพถ่ายเหล่านั้นคือบ้านไม้เล็กๆของหญิงชราในมุมต่างๆ ทุกซอกทุกมุมแม้แต่ห้องนอนที่เธอใช้พักผ่อนเพียงลำพัง หญิงชราตัวสั่นจนฟันกระทบกันดังกรอด สายตาเธอสอดส่ายเหมือนสัตว์ที่ถูกล่าในกรง ความรู้สึกเย็นยะเยือกแล่นไปทั่วสันหลัง มีคนเฝ้าดูคุณตลอดเวลาชายร่างสูงพูดช้าๆกดดันทุกคำ หญิงชราหยุดหายใจไปชั่วขณะ ในความมืดหลังภาพถ่ายเหล่านั้นเธอเหมือนเห็นเงาลางๆของลูกชายอีกครั้ง เขายืนอยู่ไม่ไกลจากบ้านเหมือนกำลังเฝ้ามองเธอมาตลอด น้ำตาของหญิงชราหลั่งไหลร่างกายสั่นสะท้าน เธอไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงที่ถูกจัดฉากขึ้นมา เสียงกระแทกดังขึ้นอีกครั้งเมื่อแฟ้มหลักฐานถูกปิด ห้องสอบสวนกลับเข้าสู่ความเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับน่ากลัวเสียยิ่งกว่าคำขู่ใดๆ หญิงชรารู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการถูกกล่าวหาว่าเงินหาย แต่คือการลากเธอเข้าสู่เงามืดของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เธอจะจินตนาการได้ และเงามืดนั้นกำลังขยายวงเข้ามาใกล้ทุกลมหายใจของเธอ หญิงชรานั่งนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังยังคงเดินต่อไปอย่างเย็นชา แต่ทุกวินาทีที่ผ่านกลับเหมือนยืดยาวจนแทบขาดใจ เธอก้มหน้าลงมองเห็นฝ่ามือที่สั่นระริกจนแทบควบคุมไม่ได้ เส้นเลือดสีเขียวเข้มปูดขึ้นชัดเจนบ่งบอกถึงความกดดันที่แบกรับอยู่ เจ้าหน้าที่ชายในชุดดำคนหนึ่งเดินวนรอบเก้าอี้ของเธอ รองเท้าหนังขัดมันส่งเสียงกระทบพื้นซีเมนต์ดังก้อง คุณต้องพูดความจริงทั้งหมดเสียงทุ้มต่ำดังก้องใกล้หู หญิงชรากัดฟันน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เธอส่ายหน้าช้าและหนักราวกับยอมรับว่าไม่อาจหนีจากเงื่อนไขนี้ได้ ชายสอบสวนกดปากกาลงบนแฟ้มอีกครั้ง เสียงคลิกดังสะท้อนในความเงียบทำให้หัวใจหญิงชรากระตุกวูบเขาเขียนอะไรบางอย่างลงบนเอกสารแล้วเลื่อนแฟ้มมาตรงหน้าเธอ เซ็นเสียแล้วคุณจะได้กลับบ้าน หญิงชรามองลายเส้นหมึกสีดำบนกระดาษ คำพูดและตัวอักษรพาดผ่านอย่างเย็นชา มันไม่ใช่เพียงการยอมรับว่าขโมยเงิน แต่ยังเป็นการยืนยันว่าเธอรู้เห็นกับการเคลื่อนไหวของลูกชาย ร่างกายของเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ดวงตาจับจ้องไปที่ชื่อของลูกที่พิมพ์ชัดเจนบนหน้ากระดาษ เหมือนใบมีดแหลมคมที่กรีดลงบนหัวใจ ความเจ็บปวดผสมกับความหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงกุกกักดังขึ้นจากนอกห้อง ทุกคนหันไปมองประตูเหล็กเปิดออกช้าๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกลากเข้ามาแขนทั้งสองถูกใส่กุญแจมือ เมื่อเงาของเขาปรากฏชัดหญิงชราก็แทบล้มทั้งยืน นั่นคือใบหน้าที่เธอจำได้ขึ้นใจ ลูกชายที่หายไปนานกำลังยืนอยู่ต่อหน้า แต่สายตาเขาแข็งกร้าวปราศจากความอบอุ่นที่เคยมี ริมฝีปากแย้มยิ้มบางราวกับไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆ หญิงชรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอพยายามเกื้อมือไปแต่กุญแจมือที่ตรึงลูกชายไว้ทำให้ทุกสิ่งดูโหดร้าย เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกจากปากชายหนุ่ม มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของลูกที่เธอเคยรู้จัก แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและลึกลับ หญิงชราร่างกายสั่นเทาความกลัวทะลักล้นออกมาจนไม่อาจเก็บกด เธอไม่รู้ว่าเรื่องนี้คือความจริงหรือฝันร้าย แต่สิ่งที่แน่ชัดคือความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และมันจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล หญิงชรานิ่งงันดวงตาสั่นระริกเหมือนจะพร่าเลือน เธอไม่กล้าเชื่อว่าใบหน้าที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะเป็นลูกชายจริงๆ เลือดในกายไหลย้อนกลับหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดกลางอากาศ เสียงกุญแจมือเสียดสีกันดังกรอดก้องสะท้อนในห้องสอบสวนที่เงียบสงัด ลูกชายเงยหน้าขึ้นดวงตาคมมืดลึกราวกับซ่อนบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ แววตานั้นไม่มีความอ่อนโยนหลงเหลือ มีเพียงความแข็งกระด้างและเย็นชาจนทำให้หญิงชราขนลุก แม่ เสียงแผ่วต่ำหลุดออกมาเหมือนกระซิบ มันช่างห่างไกลจากเสียงที่เธอจดจำในความทรงจำ หญิงชรารู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบเข้ามาจนหายใจไม่ออก น้ำตาไหลพรากเธอยกมือสั่นๆจะเอื้อมไปแต่แต่ถูกเจ้าหน้าที่กันไว้ ชายสอบสวนก้าวมาข้างหน้าวางมือหนักๆลงบนแฟ้มเอกสาร นี่คือคนที่เราตามหามานานเสียงของเขาเย็นเฉียบ เขาเหลือบตาไปที่หญิงชราก่อนจะกล่าวต่อ และเขาคือคนเดียวที่รู้ว่าเงินหนึ่งร้อยล้านนั้นอยู่ที่ไหน ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่งทันที หญิงชราหันขวับไปมองลูกชายสายตาเต็มไปด้วยความสับสน ลูกชายเพียงยิ้มบางริมฝีปากยกขึ้นอย่างเยาะเย้ย รอยยิ้มนั้นทำให้หญิงชรารู้สึกหนาวเย็นไปถึงไขสันหลัง แม่รู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างมันไม่ได้บังเอิญเขากล่าวช้าๆ หญิงชราตกใจจนแทบจะล้มลงจากเก้าอี้ เสียงคำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่เฉือนหัวใจ เธอส่ายหน้าแรงน้ำตาไหลพรากไม่หยุด แม่ไม่รู้อะไรเลย แม่ไม่เกี่ยวแม่เพียงคืนสิ่งที่เก็บได้เท่านั้น ลูกชายหัวเราะเบาๆอีกครั้งเสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือก แม่คิดจริงๆเหรอว่าเงินมันตกอยู่ข้างถนนโดยบังเอิญ คำพูดนั้นดังก้องในหัวหญิงชรา ห้องสอบสวนเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงหายใจถี่ของเธอ เจ้าหน้าที่ทุกคนจับจ้องไปที่แม่ลูกคู่นี้ราวกับกำลังรอการเปิดเผยที่น่ากลัว หญิงชรารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนกำแพงสี่ด้านกำลังขยับเข้ามาใกล้ทุกขณะ ความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดถึงกำลังจะถูกดึงออกมาตรงหน้า และเธอไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นจะทำให้เธอรอดหรือทำให้ทุกอย่างพังพินาศจนหมดสิ้น หญิงชรานั่งนิ่งร่างกายสั่นไหวเหมือนใบไม้ในพายุ เธอมองลูกชายตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาเป็นภาพเลือนราง ภาพเด็กชายตัวเล็กวิ่งเล่นในทุ่งนาหัวเราะสดใส ภาพนั้นตัดกับชายหนุ่มตรงหน้าที่มีแววตาเย็นชาอย่างสิ้นเชิง หญิงชราหลับตาแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเอ่ยเสียงสั่น ต่อให้ลูกทำสิ่งเลวร้ายแค่ไหน แม่ก็ยังเป็นแม่ของลูก คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลง เจ้าหน้าที่ทุกคนชะงักมองราวกับได้ยินสิ่งที่ไม่คาดคิด ลูกชายเลิกคิ้วดวงตาสั่นไหวเล็กน้อยแต่ยังคงฝืนยิ้ม แม่ไม่ควรพูดแบบนั้น เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะทำให้แม่เกลียดลูก หญิงชราลืมตาดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ไม่มีวันที่แม่จะเกลียดลูกแม้แต่ลมหายใจสุดท้าย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ตัดผ่านความเงียบ ลูกชายสะอื้นเบาๆเสียงที่แตกหักทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป รอยยิ้มเย็นชาที่เคยมีค่อยๆหายไปเหลือเพียงน้ำตาที่เอ่อคลอ เขาหลบตาก้มหน้าลงเหมือนไม่อาจทนรับสายตาของแม่ ชายสอบสวนกระแอมเสียงดังแต่ไม่อาจกลบความเงียบที่เต็มไปด้วยอารมณ์ได้ หญิงชราหายใจเข้าลึกพยายามรวบรวมแรงสุดท้าย เธอหันไปหาทุกคนในห้องเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเกินกว่าที่ใครคาดคิด ความจริงทั้งหมด จงให้ลูกของฉันเป็นคนพูด บรรยากาศตรึงแน่นทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่ม เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากขยับช้าๆก่อนเปล่งคำสารภาพที่ทุกคนรอฟัง คำพูดนั้นเป็นเหมือนระเบิดที่ทำให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยในทันที เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วห้องสอบสวน หญิงชราหลับตาลงอีกครั้ง น้ำตาไหลรินแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เพราะเธอได้ยินสิ่งที่เธอรอคอยมาตลอดหลายปี เสียงของลูกชายที่ยอมบอกความจริงด้วยปากของเขาเอง เรื่องราวที่ปกปิดไว้ในเงามืดได้ถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด และแม้ความจริงนั้นจะโหดร้ายเพียงใด หญิงชราก็รู้ว่าความรักของแม่จะไม่มีวันถูกทำลายลงไปพร้อมกับมัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่